ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกันสำหรับ เดอะแพ็กแมน แมนนี่ปาเกียวยอดนักชกชาวฟิลิปปินส์กับครูหนึ่ง ฉัตรชัยสาสกุลอดีตแชมป์โลกชาวไทยที่เคยปะทะฝีมือกันบนสังเวียนผ้าใบเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน โดยล่าสุดอดีตนักชกชาวไทยวัย ห้าสิบสาม ปีได้เดินทางไปพบเพื่อนรักที่ประเทศฟิลิปปินส์ ตามคำเชิญของแมนนี่ปาเกียวที่อยากให้เพื่อนชาวไทยเดินทางไปหาและรับประทานอาหารร่วมกันที่บ้านของเจ้าตัว ซึ่งสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เจอกันอีกครั้งก่อนรับประทานอาหารร่วมกันและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่ฉัตรชัยจะเผยว่าปาเกียวที่มีโปรแกรมขึ้นชกไฟต์พิเศษกับบัวขาวที่กรุงเทพจะขอมาฝึกซ้อมที่สาสกุลยิมก่อนวันชก สำหรับจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของแมนนี่ปาเกียวก่อนจะก้าวมาเป็นแชมป์โลกแปดรุ่นก็คือการที่สามารถกระชากเข็มขัดแชมป์โลกเส้นแรกในชีวิตด้วยการเอาชนะน็อกฉัตรชัยสาสกุลในยกที่แปดในการชกชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก่อนที่จะเป็นเพื่อนสนิทกันมีการโทรหากันบ่อยครั้งรวมทั้งเคยออกค่าใช้จ่าย ในการเดินทางและค่าบัตรเข้าชมแบบติดขอบเวทีให้กับฉัตรชัยไปดูการชกของเขาที่สหรัฐอเมริกาถึงสองครั้งในไฟท์ที่เผชิญหน้ากับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์และยอร์เดส